พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป. 5 เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
การแก้ปัญหากับคอมพิวเตอร์ ปัจจุบันนำคอมพิวเตอร์มาช่วยในการทำงาน หรือการแก้ปัญหาต่างๆได้หลายวิธี เช่น ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปมาแก้ปัญหาด้านการคำนวณ การวาดภาพ การสื่อสารข้อมูล หรือการเขียนโปรแกรมขึ้นมาใช้งานเอง โดยจะต้องออกแบบแนวทางการแก้ปัญหาให้ครบถ้วน เช่น การพัฒนาโปรแกรมมาแก้ปัญหาการคำนวณพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม โดยให้ผู้ใช้ป้อนข้อมูลความกว้างและความยาวเข้าไป แล้วให้คอมพิวเตอร์ประมวลผลและแสดงผลลัพธ์พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมออกมา รับค่าความกว้างและความยาว การประมวลผล แสดงผลพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ในการออกแบบโปรแกรม ต้องรับข้อมูลทั้งสองค่าเข้ามาเก็บในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ และเมื่อประมวลผลจะเก็บไว้ในหน่วยความจำเช่นกัน โดยกำหนดตัวแปร L แทนความยาว ตัวแปร W แทนความกว้าง ตัวแปร A แทนพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม สำหรับการประมวลผลอาจมีวิธีการเขียน ดังนี้ เริ่มต้น 1. รับค่าความกว้างมาเก็บใน W 2. รับค่าความยาวมาเก็บใน L 3. คำนวณพื้นที่โดย A เท่ากับ W คูณ L 4. แสดงผลพื้นที่ A จบ เมื่อพัฒนาเป็นโปรแกรมจะทำให้คำนวณพื้นที่ได้อย่างถูกต้อง โดยสามารถป้อนข้อมูลของขนาดรูปสี่เหลี่ยมหลาย ๆ ค่า ให้โปรแกรมคำนวณออกมาได้ คอมพิวเตอร์กราฟิก หรือการวาดภาพด้วยคอมพิวเตอร์ เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ได้รับความนิยม โดยคอมพิวเตอร์สามารถวาดภาพลักษณะเดิมได้ตามที่กำหนดไว้ในโปรแกรม และสามารถปรับขนาดให้ใหญ่หรือเล็กตามข้อมูลที่ป้อนเข้าไป ในหน่วยนำเข้าของคอมพิวเตอร์ได้ ตัวอย่าง โปรแกรมวาดภาพกราฟิก โปรแกรม Paint โปรแกรม Adobe Photoshop โปรแกรม Adobe Illustrator